ได้อีอีกะหรี่นี่ทำไมมึงไม่ขึ้นมามึงไปอยู่ด้านหลังมึงเออมึงวิ่งเล่นกอแกกอแกอยู่นั่นแหละ
แล้วเขาจะมาไฮไลท์ไง เอ้า อุ้ยขอบคุณสำหรับ donate ครับ ขอบคุณครับสำหรับขอบคุณสำหรับ donate ครับ ขอบคุณครับ
เห็นนี่มันเล่ตัว
เขาจะเล่นข้างล่างบีด้วยอะรู้ป่ะ
คุยอะไร
เป็นเขาเล่นแน่ ไม่รอดแน่ โดนแน่
มันเล่คุยตัวเองเถอะ
ๆบีจะพูดเสียงดังนะคนอื่นเขาก็รู้หมดหรอก
เอ้า มันเขินอายเปย์ด้วยราคาอีน้อง
เขาจะเล่นของบีอะ
มึงไม่ได้เดทกูหรอกครับ
อืมเดี๋ยวมาลองขอชีวิตแล้วกัน
มึงไม่ได้เดทกูหรอกค่ะเองมึงคิด
อยู่ตรงไหนวะบี
อยู่ข้างบนอ่ะมันลงไปแล้วตัวนึง ชุบชุบเพื่อได้แล้ว
เอ้า
เอาแล้วก็ตกลงไปข้างล่างเฉย
น่ะ มันเป็นอะไรวะ กดสโคปไม่ติดเฉยๆเมื่อกี้ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ ไอ้นี่ดวงดีจังวะ มันแขนพระอะไรพระรอดไปเนี่ย ตรงนี้ น่ะ อะไรวะยิงคนไม่ค่อยโดนเลย พอโดนก็โดนพวกส้นตีนนู่นน่ะ เอามาหน่อยเร็วมาช่วยกันเร็ว เออ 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 ซ้ำกู เออ เอาเอาอะไรก็ไม่รู้ช็อตเมื่อกี้เนี่ยโคตรขัดใจเลยก็ตายดำ เล่นอะไรเนาะ
อะไร
โอ้ ไม่คือปกติไอ้กระต่ายดำมันน่าจะยิงข้างหน้าต่างก่อนนะ มันพยายามโดดเข้ามาโดดเข้ามาแล้วก็ยิงเขาแล้วก็โดดออกไป เล่นอะไรน้อง แล้วต้องจับอีกไป ไปต้มส้มผักเสี้ยนแล้ว เกาะก็ไม่มีว่ะ ไม่มีเกาะเล่นเลย อวอก็ไม่มีเกาะก็ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่าง มีแต่โคยกัน
คุยก็เล็กนะ
โอ้โห บีอย่าเอาความจริงมาพูดเล่นได้ไหม มีตัวมา มีตัวมา เหี้ย กูจะตายวะเนี่ย เออ เออ เอาไป แค่เป็ดจะโดดเข้าไปตรงกลางอย่างนั้นดิ ออกมาได้ไหม ล่อล่อมันหน่อย ด้านหลัง ด้านหลังมีนะ มี มีด้านหลังด้วยนะ เอ้า ไข่เป็ดด้านหลัง ไข่เป็ดด้านหลัง ใส่ มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไร แย่งกันแทบตาย ไม่มีอะไรเลย
<laughs> หมูเราแย่แล้วครับ
กระต่ายดำน้องไม่ต้องเสียใจไปนะ พี่ตัดน้องลงแน่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยนอนที่ท่าอย่างนี้ ไม่รอดแน่ นี่ ไม่ไปไหน โดน กระต่ายดำโดน โดนข้างในได้ไงช็อตเมื่อกี้เนี่ย เบลอเลย
นาเบเชิญมาแล้ว <laughs> บีคน
ไอ้ไข่เป็ด โอ้โห กูรับ damage แทน
กูก็โดนเชื่อกูก็โดนเหรออีนี่เดี๋ยวกูตกควาไปเลย เอ้า
เอ้า ไอ้ไข่เป็ด
อะไร เป็นไร
เปล่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหรอก
เนี่ย เอาไอ้ตนเอ้า มาวิ่งลงไปข้างล่างแล้วบี
ได้ยิน เหรอ เสร็จกูแน่ อีนี่มึง อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เออ กระต่ายดำสุดยอด อย่างนี้แหละ
บี เขาไม่มีแอนวอร์นะ วิวคือ
ตึง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ดาวเนี่ย